สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องดอกจันดอกจัน Thai Guru Vehicle ดอกจันดอกจันช่องที่พาคุณไปเจาะลึกทุกยานยนต์สุดล้ำ ทั้งเทคโนโลยีและความสนุกในชีวิตประจำวัน ผมดอกจันดอกจันไทยกูรูดอกจันดอกจันวันนี้เราจะพูดถึงรถคอนเซปต์สุดเจ๋งจากนิสสันที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 ที่งาน New York International Auto Show ดอกจันดอกจัน Nissan Denki Cube Concept ดอกจันดอกจันรถไฟฟ้าทรงลูกเต๋าที่ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นการประกาศศักดาของนิสสันในยุคยานยนต์ไฟฟ้า ถ้าคุณเคยฝันถึงรถที่ทั้งน่ารัก ขับสนุกและไม่ปล่อยมลพิษลองฟังต่อเลยครับไปกัน
เริ่มจากดอกจันดอกจันฟีเจอร์ หลักดอกจัน ดอกจันที่ทำให้ Denki Cube แตกต่างรถคันนี้แปลงจากนิสสันคิวรุ่นปกติมาเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เปลี่ยนเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า คู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แบบลามิเนต วางใต้พื้น และเบาะนั่งพัฒนาโดย Automotive Energy Supply Corporation ของนิสสันเอง ใช้แคโทดแมงกานีสสปิเนล ให้ความหนาแน่นพลังงานสูงกว่าถ่านทรงกระบอกถึง 2 เท่าปลอดภัย ไม่ระเบิดง่ายขับ ได้ไกลสูงสุด 160 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตร ชั่วโมงชาร์จไฟบ้าน 8 ชั่วโมงเต็มหรือใช้ระบบชาร์จเร็ว ถ้ามีน้ำหนักเบาลง เพราะไม่มีเครื่องยนต์สันดาป เหมาะกับการขับในเมืองแบบคล่องตัวสุดๆ ด้านดอกจัน ดอกจันดีไซน์ ภายนอก ดอกจัน ดอกจัน Denki Cube คือจดหมายรักถึงความไม่สมมาตร และความน่ารัก รูปทรงสี่เหลี่ยม เหมือนกล่อง เคลื่อนที่ แต่เพิ่มความล้ำด้วยธีมไฟฟ้าด้านหน้า มีกระจังหน้าแกะสลักลาย สายฟ้า ซ่อนช่องชาร์จไฟ AC ไฟหน้า LED วงแหวนสุดล้ำตัวถังสีสดใสกระจกบังลม หลังข้างไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งยาวกว่า เพื่อมองเห็นพิเศษ ฐานล้อยาวขึ้นเกือบ 25 เซนติเมตร เพื่อวางแบตเตอรี่โดยไม่ทำให้รถใหญ่เกินไป หลังคาเป็นกระจกพาโนรามาติดตายตัว แสงธรรมชาติส่องเต็มคาบิน่า ล้อ 16 นิ้วดีไซน์พิเศษกันชนมีไฟเลี้ยวในตัวดูไม่ลื่นไหลแบบสปอร์ต แต่เท่แบบมีสไตล์ เหมาะจอดในที่แคบถ่ายรูปลง IG สวยแน่นอน
ภายในดอกจันดอกจันฟีเจอร์ interior ดอกจันดอกจันเปลี่ยนจาก 3 แถวเป็น 2 แถวนั่งได้ 4 คนสบายสบายเบาะหนังสีขาวนุ่มกว้างนั่งสบายเหมือนโซฟา แดชบอร์ดเป็นจอ LCD เต็มแผงแสดงความเร็วระดับแบตระยะทางคงเหลือตรงกลางมีจอควบคุมเนวิเกชันระบบเสียงและข้อมูลรถไฟฟ้าหัวเกียร์เรืองแสงบอกตำแหน่ง PRND ชัดเจนไม่มีประตู ขึ้นลงง่ายดายหลังคากระจกทำให้รู้สึกโปร่งเหมือนนั่งในเลานอเคลื่อนที่ นิสสันเรียกว่า Relaxing Moving Social Hub จุของได้เยอะใส่กระเป๋าเพื่อนหรือของช้อปปิ้งสบาย พูดถึงดอกจันดอกจันด้านเทคนิคดอกจันดอกจันมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีออกตัวไวเงียบกริบระบบเบรก regenerative ดึงพลังงานกลับตอนหยุดรถช่วยเพิ่มระยะทางในเมืองที่รถติด แบตเตอรี่วางต่ำลดจุดศูนย์ถ่วงทำให้รถเกาะถนนดีปลอดภัยแม้อากาศร้อนชื้นแบบบ้านเรา แม้เป็นคอนเซปต์ปี 2008 แต่ชี้ให้เห็นปัญหายุคแรกเช่นระยะทางยังสั้นถ้าเทียบวันนี้ และต้องรอสถานีชาร์จแต่ดีไซน์ modular ของมันเป็นต้นแบบให้นิสสันลีฟภายหลังพิสูจน์ว่ารถไฟฟ้าขนาดเล็กก็ทำได้จริง ไม่ต้องแพงหรือใช้ของหายาก ดอกจันดอกจันจุดขายเด่นดอกจันดอกจันของ Denki Cube คือบุคลิกที่ไม่เหมือนใครรถไฟฟ้าแต่ไม่น่าเบื่อทรงลูกเต๋าน่ารักดีไซน์ไม่สมมาตรหลังคากระจกเปิดโล่งถ่ายรูปสวยใช้พื้นที่เก่งในตัวถังเล็กราคาคอนเซปต์สมมุติอยู่ในระดับรถไฟฟ้าเริ่มต้น เหมาะกับวัยรุ่นหรือคนเมืองที่อยากประหยัดน้ำมันแต่ยังมีสไตล์ วันนี้มันยังเป็นแรงบันดาลใจให้รถไมโครไฟฟ้าต่างๆ เช่น Nissan New Mobility Concept เตือนเราว่ารถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องจริงจังเสมอไป ขอแค่ ลูกเต๋า หน่อยก็พอแล้ว
นี่คือดอกจัน ดอกจันนิสสัน Denki Cube Concept ดอกจัน ดอกจัน ประกายไฟแห่งอนาคตที่ยังส่องแสงอยู่ ถ้าชอบรถไฟฟ้าสไตล์กูรู แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดอกจัน ดอกจัน Thai Guru Vehicle ดอกจัน ดอกจันคอมเมนต์มาครับ ว่าคุณอยากขับลูกเต๋าไฟฟ้าแบบนี้ไหม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยครับ